ธรรมจารีสุขังเสติธรรมจารีสุขังเสติผู้ประพฤติธรรมย่อมนำความสุขมาให้สุขโขปุญญสะอุจจโยสุขโขปุญญสะอุจจโยความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้รายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำสัญจรมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้เราพบกันวันพฤหัสบดีที่14 เดือนพฤษภาคมประจำปีพุทธศักราช 2563 แรม 8 ค่ำเดือน 6 ปีชวดนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือเป็นวันพระหลายคนเข้าวัดเข้าวาถือศีลเจริญภาวนาอานาปานสตินะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับก็ขอฝากคลิปวิดีโอคลิปนี้มายังสมาชิกกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็หลังจากที่รายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำจางหายไปนาน2นาน แล้วก็มีคลิปอื่นๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการเก็บพริกขี้หนูการเก็บฟักเขียวประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่สลับกันไปนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ตอนหัวรุ่งนะครับณสถานที่เขตพื้นที่อำเภอหัวไทรฝนก็ตกโปรยปลายลงมาท้าวสักกะเทวราชที่อยู่บนสวรรค์ชั้นเบื้องบนก็ให้พรลงมานะครับคุณผู้ชมครับก็ฝากความคิดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือทุกท่านนะครับและก็เพื่อนฝูง ญาติพี่น้องผ่านคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับชมแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับกดถูกใจใน Facebook ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งใน YouTube ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นช่วงท้ายๆนะครับคุณผู้ชมครับ หลายคนเข้าใจผิด คิดผิดมาตลอดนะครับ ในส่วนของไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นหลายคนเข้าใจว่าคือความตายนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นพระคุณเจ้านะครับที่สวดอภิธรรม7คัมภีร์แล้วก็จะมี ตาลปัตรนะครับที่ถือไว้จะเขียนว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นทุกคนเข้าใจว่าก็คือความตายผมเองก็เข้าใจอย่างนั้นนะครับแต่ว่าผู้รู้ได้ไขข้อปริศนาธรรมให้เข้าใจผู้รู้นะครับได้ไขข้อปริศนาธรรมให้เข้าใจคำว่าไปไม่กลับก็หมายถึงว่าการละเวลาการเวลาที่หมุนเวียนผ่านพ้นผ่านไป นะครับไม่สามารถจะหวนกลับอดีตได้แล้วนะครับล่วงไปเหลือแต่ปัจจุบันเพราะฉะนั้นควรใช้เวลาสร้างแต่ความดีให้คุ้มค่านะครับก่อนที่กาลเวลาจะ ผ่านพ้นผ่านไปแล้วก็หลับไม่ตื่น หลับไม่ตื่นหมายถึงคนที่ยังหลงอยู่กับโมหะโทสะความหลงไหลในกิเลส สร้างแต่บาปกรรมสร้างแต่วิบากกรรมไม่ยอมทำความดีเหมือนคนที่หลับไหลไม่ยอมตื่นรับรู้ ความจริงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหลับไม่ตื่นคนที่ยังหลงอยู่โมหะหรือในกิเลสต่างๆประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็หนี ฟื้นไม่มีคำว่าฟื้นไม่มีก็หมายถึงว่าสังขารของเราที่ร่วงโรยไปตามกาลเวลาในแต่ละวันในแต่ละเดือนในแต่ละปีนะครับไม่สามารถที่จะย้อนความหนุ่มความสาวเหมือนปัจจุบันได้นะครับนั่นหมายถึงฟื้นไม่มีนะครับแล้วก็หนีไม่พ้นก็หมายถึงกรรมที่เราสร้างในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีไม่มีวันที่จะหนีกรรมพ้นนะครับกรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นข้อคิดปริศนาธรรมนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ข้อคิดปริศนาธรรม นะครับอีกข้อหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือ4คนหาม3คนแห่1คนนั่งแคร่2คนพาไปก็คงนึกถึงในอดีตนะครับเมื่อมีศพ มีคนตายแล้วก็ญาติพี่น้องก็หามศพลงไปเผาประมาณนี้นะครับแต่ว่าความหมายที่เป็นข้อคิดปริศนาธรรม4คนหามก็หมายถึงว่าธาตุทั้ง4ดินน้ำลมไฟมาประกอบกันเป็นสรีระเป็นร่างกายนั่นเองนะครับนั่นคือความหมายประมาณนี้3คนแห่ก็คือกิเลสราคะโทสะโมหะนั่นเองนะครับ3คนแห่ก็คือกิเลส <coughs> ราคะโทสะโมหะแล้วก็1คนนั่งแคร่ก็หมายถึงว่า จิตนะครับจิตของเรานั่นเองนะครับจิตเจตสิกนะครับรูปนิพพาน2คนพาไปก็หมายถึงว่าบุญและบาปนั่นเองนะครับนั่นคือข้อคิดปริศนาธรรมนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับถ้าท่านชมใน Facebook ช่วยกดแชร์กดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นมาลัยสวรรค์ให้กับดีเจวิเชียร ด้วงพริ้มแล้วก็ถ้าชมในช่อง YouTube ช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นตอนท้ายๆนะครับคุณผู้ชมครับการ ถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนนะครับจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับผู้จัดการคนรุ่นใหม่ไฟแรงเป็นนักคิดค้นนะครับของที่ใช้แล้วเอามา 0841ตอง8แล้วก็155นะครับ0841ตอง8 155ร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมก็ขอฝากไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนจากลานี้ขอฝากข้อคิดดีๆนะครับเป็นบทกลอนที่เตือนสติมายังคุณผู้ชมนะครับ เขาบอกว่ายศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ ต้นทุนบุญกุศล ต้องละทิ้งสิ่งที่ห่วงให้ปวงชนแม้แต่ร่างของตนเขาก็เอาไปเผาไฟขอเจริญในธรรมครับ